สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแผ่นฟอกอากาศนะคะสำหรับบ้านไหนที่ใช้งานแผ่นฟอกอากาศเกิน สิบสอง เดือน แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนแผ่นใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฟอกอากาศที่ดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนแผ่นฟอกอากาศ Bwell รุ่น CF-8000 มาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยค่ะ สังเกตได้จากไฟขึ้นสีน้ำเงินตรงฟิลเตอร์รีเซ็ตให้ลูกค้าถอดแผ่นฟอกอากาศเก่าออก และใส่แผ่นใหม่เข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการรีเซ็ตฟิลเตอร์นะคะ ให้กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ ห้า วินาที เท่านี้เครื่องฟอกอากาศก็กลับมามีประสิทธิภาพที่ดีได้แล้วค่ะ สำหรับใครที่กำลังหาซื้อแผ่นฟอกอากาศ หรือได้รอบเปลี่ยนแผ่นใหม่ แนะนำให้สั่งซื้อจากร้าน Bwell Official Store จะได้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ